มาดูกับช่องแอมซากุระ Channel
มีรูปลิซ่าตอนเด็กด้วยนะ
ถ้าต่างจะถ่ายคลิปอยู่
อืมสวัสดีค่ะทุกคน ฝากไว้ติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะ
ช่องตอนนี้ฉันถ่ายลงใน YouTube นะ ชื่อช่องอะไรคะ
เออช่องอะไรเป็นบอสลิซ่าค่ะ
ไม่หมายหมายถึงว่าใน YouTube ค่ะใน YouTube ใน YouTube ค่ะ
จ้าจ้า
ใน YouTube ชื่ออะไรคะ
เอ่อเออลืมไปแล้วค่ะ เออเออนี่เองนะคะ
สวยไหม
รูปลิซ่าตอนเด็กไหม
โอเค วันนี้เรามาถ่ายกับเพื่อนนะคะ คลิปคลิปที่เราถ่ายกับเพื่อนลงในเครื่องอันนี้ขอโทษด้วยนะมันที่มันไม่ได้ยินเสียง เออ
อืม
อันนี้เราถ่าย
เราก็เลยมาได้เครื่องของปู่แล้วก็ไอ้นี่นะ
อันนี้เราถ่ายเครื่องอีกเครื่องนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนก็ถ่ายด้วยถ่ายลง TikTok
ตอนนี้ฉันดัดเคสดัดเคสตัว
ถ้าใครไม่ติดตาม
เธอมีรูปเราเด็กนะ
แล้วทุกคนช่องน้องแอมนะคะ มีมีช่องใน TikTok แล้วนะคะ เดี๋ยวบอกชื่อนะ แต่ถ้าใครไม่ติดตามฉันในแต่ถ้าใครไม่ติดตามน้องแอมในเอ่อ TikTok ก็ อยากโดนปะล่ะ
โดนแน่ นี่ ก็อย่างที่บอกนะคะ เนี่ยเขาตั้งลงคลิปเนี้ยให้ไปติดตามค่ะ
ถ้าไม่ติดตาม จะเลือกแล้วถ้าจะเลือกอะไรระหว่างอันนี้ติดตาม
นี่นะคะ
อันนี้ อันนี้
นี่นะ
อันนี้ไม่ติดตาม คือ
ทุกคน
ก็
พิมพ์ว่าบอสเออบอสเจลีนะคะ แล้วทุกคนก็มาติดตามข้าวตังเลย
เจบอสเจลิซ่าจ้า ถ้าเจอเจอ
ใช่จ้ะ
ถ้าเจอรูปลิซ่าแบบเนี้ยเนี่ยทำท่าอย่างเงี้ยเนี่ย คือใช่ คือใช่ใช่
ค่ะ
<coughs> ช่วงนี้คันคอ <laughs> ข้าตัง
ทุกคนก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะ อันนี้คือมีผู้ติดตาม
ข้าตังดูฉันในกล้อง เธอดูฉันในกล้องดิ
รับเพื่อน หน้าต่าง
ข้าตังดูฉันในกล้องสวยไหม
เลย
สวยไหม
นี่กองข้าวอยู่
สวยไหม
อะไรไม่สวยเลย สวยเลยไม่สวยเลย ก็คือตอนนี้เออ
ที่เธอไม่สวยเลยถีบหน้า
ผู้ติดตามเรา นะคะแล้วก็ให้มาติดตามเครื่องปู่เราบ้างนะ
เธอถีบหน้าทุกคนขอถีบหน้าเพื่อนแป๊บ เออเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะคะทุกคนแค่อุบัติเหตุแป๊บเดียวค่ะอุบัติเหตุแค่เป็นอุบัติเหตุนะ
เพื่อนอะดูแล้วก่อนค่ะทุกคน อย่าไปเชื่อแล้วก็อย่าไปติดตามนะคะ
ถ้าไม่ติดตามอย่างมึงโดนแน่มึงโดนอย่างมึงตายแน่เนี่ย
ไม่ต้องไปติดตาม TikTok แอมนะคะ
ถ้ามึงไม่ติดตามกูกูจะไม่ติดตามมึง คลิปนี้เป็นคำหยาบนะ
งั้นมึงชื่อ TikTok มึงมาก่อน
ขอถามขอเอาคำเตือนแป๊บคลิปนี้เป็นคำหยาบนะจ๊ะใครที่อายุน้อยกว่าเออสิบแปดปีควรได้ควรได้ความแนะนำ
เออ ถ้าใครอายุเข้าเข้าตังดูได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอายุน้อยกว่าข้าตังแล้วก็ หรือเยอะก็ดูได้ค่ะดูเยอะอะอายุเยอะดูก็ได้ค่ะจะเข้าตังว่า แต่ว่าถ้าอายุค่ะ อายุถ้าข้าตังเนี่ยจะดูได้ค่ะ เพราะว่าข้าตังเจ็ดขวบแล้วก็ทีถ้าใครอ่ะ อายุน้อยอ่ะ ห้ามดูเด็ดขาดเพราะมินเพราะมันมีคำด่านะ
ใช่ขนาดเมื่อกี้ยังพูดคำหยาบเลยไม่รู้จะใส่เสียงคำว่าตืดยังไง
เออค่ะ
ก็เสียงคำว่า
ไป ค่ะ
แล้วถ้าใคร
ทุกคน
แล้วทุกคนนะถ้าใครอยาก อยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกนะทุกคนต้องกดไลค์ถึงหนึ่งพัน
สองค่ะ
อยากโดนไหมเนี่ยอยากโดนไหมเนี่ยอยากโดนไหม
ใจเลยแต่ไม่ค่ะ
แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเรามา คุยกับเพื่อนเราไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรามา คุยกับเพื่อนเราไปก่อน
แกเป็นไอ้นี่แกเป็นคนบ้า นี่นะคะ คือ เนี่ยเนี่ยที่เขาตั้งติดเนี่ยเนี่ยเรา คือเรานะคะ ใจเลยแต่ไม่ขาย
ไปแล้ว
นี่ค่ะ
ดูดิเขาตัง
ทำไมฉันกลัวนะโธ่
จะกลัวทำไมอ่ะ ขนาดฉันอยู่คนเดียวฉันยังไม่กลัวนะคะเนี้ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวคุยกับเพื่อนเราไปก่อน
ก็คือตอนนี้ก็ขอตัวลาบ๊ายบายก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องเต็ม
ฉันยังไม่เลิกถ่าย ฉันยังไม่เลิกถ่ายว่าฉันถ่ายลงใน ยูทูบ
ระวังมันถ้าถ่ายนานเกินนะมันจะไอเนี่ย
เดี๋ยวคลิปนี้จะให้ทุกคนดูเลยดูเราเล่นสลามนะ ทุกคนเพื่อระวังไปแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน อย่าลืมติดตามน้องแอมนะ